คุณผู้ชมรอเราอยู่นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเราสองคนเช่นเคยครับกับผมพี่เด็กชายรุ่งรุณอุปละหนุ่มน้าหน้าคมคนน่ารักรายงานตัวครับผม
และพบกับผมข้าวปั้นเด็กชายณัฐวรนาวินหนุ่มหน้ามนต์คนเตนมาแล้วเจ้
ถามข้าวปั้นก่อนเลยครับว่าสมมติว่าข้าวปั้นนะครับได้มือถือเครื่องใหม่ที่สวยกว่าและเร็วกว่าแล้วมือถือเครื่องเก่าพวกนี้จะเอาไปทำอะไรครับ
ทำอย่างนี้ไง ใส่ไว้ในหมวกนะ แล้วก็จะเก็บพวกนี้เอาไปขายต่อ
ขายต่อได้เหรอครับ
ใช่
ผมว่าก่อนที่ข้าวปั้นจะขายต่อนะครับผมอยากจะให้ข้าวปั้นและคุณผู้ชมนะครับได้ดูไอเดียเจ๋งๆครับซึ่งเขานะครับได้นำมือถือเก่าๆพวกนี้ครับมาทำเป็นผลงานประติมากรรมเป็นรูปรถครับแล้วก็ยังมีขนาดเท่าของจริงเลยนะครับ
พี่จุนะคนเรามีโทรศัพท์แค่เครื่องสองเครื่องเองบัดโถ
ก็ใช่ครับแต่เขาได้รวบรวมมือถือถึง 25,000 เครื่องครับ แล้วก็ทำเป็นผลงานประติมากรรมรูปรถ ที่มีขนาดเท่ากับของจริงเด๊ะๆเลยครับ เดี๋ยว ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมและข้าวปั้นยังไม่เชื่อผมใช่ไหมครับแต่ไม่เป็นไรครับผมอยากจะให้คุณผู้ชมและข้าวปั้นได้เจอของจริงกับภาพที่พวกเราจะนำเสนอนะครับผมว่าตอนนี้เราไปชมภาพกันเลยดีกว่าครับไปกันเลย
เย่
ยังไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวข้าวปั้นจะได้เชื่อเมื่อได้เห็นกับตา
ผลงานที่เราพูดถึงเป็นผลงานของคุณลุงหลินซื่อเป่าศิลปินวัย 53 ปีซึ่งเป็นชาวไต้หวันแต่ใช้ชีวิตอยู่ในสหรัฐและญี่ปุ่นครับ
โดยคุณลุงใช้เวลา 4 ปีตระเวนเก็บรวบรวมโทรศัพท์เคลื่อนที่เก่าและถูกทิ้งไว้ทั่วโลกหมดเงินไปกับโครงการนี้ถึง 30,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 1,70,000 บาทหวังปลุกจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมว่ากองขยะอิเล็กทรอนิกส์จำนวนมหึมานี้สามารถนำไปสร้างสรรค์ให้เป็นผลงานศิลปะสมัยใหม่ได้ครับ
เมื่อได้โทรศัพท์เคลื่อนที่เก่าที่ต้องการแล้วคุณลุงหลินได้ใช้เวลาสร้างสรรค์ผลงานนานกว่า 4 เดือนโดยเริ่มจากการนำไม้มาทำเป็นโครงสร้างรถขนาดเท่าของจริงจากนั้นก็นำโทรศัพท์เคลื่อนที่มาตอกตะปูติดกับรถที่ได้เตรียมไว้ครับ
การจัดเรียงโทรศัพท์คุณลุงหลินจะเรียงจากรุ่นเก่าไปจนถึงรุ่นใหม่เพื่อแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของโทรศัพท์และจัดเรียงสีตามองค์ประกอบของธรรมชาติได้แก่ลมน้ำและดวงอาทิตย์โดยผลงานชิ้นนี้มีน้ำหนักกว่า 2 ตันเลยล่ะครับ
สำหรับผลงานชิ้นนี้คุณลุงหลินได้นำไปเปิดตัวที่โรงเรียนประถมศึกษาแห่งหนึ่งในกรุงไทเป ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เขาเคยศึกษาตอนเด็กๆโดยมีนักเรียนและคนทั่วไปให้ความสนใจเข้าชมผลงานจำนวนมากเลยครับ
สำหรับการแต่งรถด้วยมือถือไม่ใช่ผลงานแรกของคุณลุงหลินนะครับ เพราะคุณลุงเคยสร้างงานศิลปะจากขยะมาแล้วหลายครั้ง โดยปี 2548 ก็ได้ทำประตูแห่งสันติภาพที่ทำจากปากกาที่หมึกหมดและใช้แล้วถึง 1 ล้านด้าม และเมื่อปี 2549 เขาได้ทำต้นคริสต์มาสที่ทำจากจุกขวดนมถึง 100,000 ชิ้นเลยล่ะครับ
โอ้โห เจ๋งสุดๆไปเลยล่ะครับ แค่โทรศัพท์เครื่องเล็กๆแค่นี้สามารถสร้างเป็นงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ได้มากเลยล่ะครับ
ใช่แล้วครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับได้เห็นมือถือรุ่นใหม่ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อนะครับ เพราะถ้ามือถือรุ่นเก่ายังใช้ได้อยู่ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อรุ่นใหม่ครับ
รู้ไหมครับว่าการทิ้งโทรศัพท์เล็กๆหนึ่งเครื่องเนี่ยสามารถทำลายทรัพยากรได้มหาศาลเลยล่ะครับ
ทำลายเป็นมหาศาลเลยเหรอครับ
ใช่
ถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อของก็ต้องคิดสักนิดนะครับ แต่ตอนนี้ผม เสียงโทรศัพท์เข้าได้ยินไหม แป๊บนึงนะครับ เฮ้ย รับไม่ได้แล้ว เครื่องนี้เป็นบ่อยมากเลยสงสัยต้องซื้อใหม่แล้วเข้าบ้าน
ไหนบอกว่าจะรักษาของไงเพื่อน
ขอโทษทีงั้นเรา จบรายการเราจะเอาไปซ่อมละกันแต่ตอนนี้เวลาพวกเราสองคนก็หมดลงไปแล้วครับ กลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในรายการ
ห้องข่าวเยาวชน
ห้องข่าวเยาวชนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ต้องซ่อมอีกแล้วเหรอเนี่ย ซื้อใหม่